สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม แบตเตอรี่แบตอะไรเดี๋ยวแหละออนไลน์นะฮะ โอเคผมจะเล่นด่านบอทนะครับ ลองเล่นดูลองเล่นดู โอเค มาเริ่มกันดีกว่า วู้ ก็ผมปรับเป็นโหมด snipe มาเพราะว่าผมปรับไม่เป็นนะ ก็ ฝีมือกากสุดๆไม่ใช่ snipe แล้วแหละใส่ปรับ snipe เราเป็นวีรบุรุษต้องถือมีด วิ่งไปแทงข้างหลังเขา ไม่แทง
Cover me! I'm reloading!
โอ้แหลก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  ผมมาแหลก โอเค โอเค ไปเลย ก็
Enemy down!
เกมนี้ก็
We got a man down!
เล่นง่ายไหมก็ง่ายอยู่หรอกแต่ว่า ศัตรูเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ นี่คือมีด ไม่ใช่ PB นะฟันไม่เหมือน PB นะ แต่ว่าถ้าเป็นปืนก็กดตัว E เพื่อเป็นการแทงแม่งอะไรนะ ไม่ไหว แทงแม่ง
Cover me! I'm reloading!
อุดมการณ์กล
Changing mag!
คือมากลมา
We've taken the lead!
เอาเพียวๆเนี่ยแหละ
We're losing!
เพียวๆเนี่ยแหละ
Cover me!
เอ้ย
I'm reloading! Changing mag!
พกแม่ง ไข่ แม่ง
Changing mag!
ซัด ได้ตัวหนึ่ง
We got a man down!
คือว่าเวลาถ่ายคลิปมันจะแหลกมากนะครับ ทนหน่อยแล้วกัน โอเคผมก็จะลองถ่ายเล่นๆดูก่อน เหี้ย แทงแม่ง
Enemy down!
แทงแม่ง
Cover me! I'm reloading!
ระบายระบายโว้ยระบาย
Headshot!
Headshot ยังไงล่ะ
Reloading!
เอ้ย AI AI วู้ เย่เย่เย่ เฮ้ย สัตว์เอ้ย มึนหัวเล็กน้อยนะครับ
Cover me! I'm reloading!
แทงแม่ง อุ้ย ทำไมมันช่างเวียนหัวเช่นนี้ ก็คือว่าเวลาถ่ายคลิปมันจะแหลกใช่ไหมครับใช่ เออ ได้แล้ว พอฆ่าได้แล้วมันก็จะมี skill ก็คือได้ bomb มาฟรีๆหนึ่งอัน แล้วก็1 2ก็แล้วก็เล็งลงดีๆก็ยิงแม่งแต่เรายิงไม่ทันนะก็ตายครับ เฮ้ยแค้นชิบหาย
We've lost the lead!
ก็ตอนนี้แล้วก็ต้องใช้นี่ไปก่อนนะมีดเพราะว่าผมลืมเอา ไอ้นั่นมาไอ้นั่น นะ เอ้ยลืมเอาปืนกลมาโอ้กดจะ เฮ้ย
Cover me! I'm reloading! We've taken the lead! Reloading! Reloading!
กูได้ปืนกลแล้วมึงตาย เขาเนี่ยแหละ ปืนกระบอกเนี่ยแหละ ที่จะฆ่าพวกแกสิ้นซากเลยเอ้ยโอ้โห นี่ครั้งหนึ่ง ก็ตั้งป้อมนะครับ พวก AI ส่วนใหญ่จะโง่ ก็ไม่ค่อยฉลาด ชิบหายแล้ว
God damn it!
กูก็ไม่ฉลาดเหมือนกัน ไอ้สัสเอ้ย โอเคครับก็ทนต่อฝีมือกากของผมไปแล้วกันนะ ก็อันนี้ก็จะมี3ครึ่งนะ ภาค3เฮ้ยมันจะยังไงวะ แทง บาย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 เลย บาย แทงแม่งแทงแม่ง หลบได้หลบได้หลบได้อุ้ยเลือดแล้วมึงชิบหายแล้ว ก่อน ก็ อย่างที่รู้ว่าผมไม่รู้เอาปืนมานะครับ อุ้ยเป็นหัวจริงเลยถ่ายคลิปแล้วเนี่ย เซ็งเลยรู้ไหมเนี่ย ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลยครับ ถ้าแม่งไม่แหลกนะเอา เปลี่ยนปืนทำซากอะไรล่ะ ถ้าแม่งไม่แหลกนะพรุ่งนี้แล้วก็ กลายเป็นโรโบคาร์เป็นซะ
Cover me! I'm reloading!
เยี่ยม
God damn it!
เยี่ยม ก็เวลานี้ก็จะเหมือน Call of Duty ภาค3นะครับ Modern Warfare 3นี่